สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดใจสสชลิดาคนในคลิปแม่ปะทะครูจากกรณีผู้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok ได้โพสต์คลิปวิดีโอและระบุข้อความไว้ว่าวันนี้ปะทะกับครูวิชาภาษาไทยของน้ำอิงมีการประจานเด็กคนหนึ่งให้เด็กทั้งห้องรับรู้ขณะเรียนออนไลน์กดเปิดไมค์โทรหาเราและประจานลูกเรากับเด็กๆทั้งห้องครูเล่นผิดคนจริงๆค่ะอัดคลิปตอนครูโทรมาไว้แล้วเดี๋ยวจะไปพบผอ.ที่โรงเรียนสักหน่อยแล้วที่รู้มาน้ำอิงไม่ใช่รายแรกสงสารลูกมากวันนี้ทั้งที่ลูกเข้าเรียนวันนี้ลูกเข้าเรียนและได้ยินหมดที่ครูโทรหาเราตอนเรียนออนไลน์เด็กทั้งห้องได้ยินหมดวันนี้ลูกร้องไห้อายเพื่อนสงสารลูกมากล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาได้เดินทางไปที่ตำบลบางกร่างอำเภอเมืองนนทบุรีพบสสชลิดาอภิบาลภูธรคุณแม่ของน้องน้ำอิงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนแห่งหนึ่งเพื่อสอบถามกรณีดังกล่าวสสชลิดาเปิดเผยว่าวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีคุณครูท่านหนึ่งโทรมาหาตนและแจ้งว่าลูกสาวตนไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์ภายในวันที่ สิบสี่ สิบห้า และวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกห้า แต่ลูกสาวตนบอกว่าเข้าเรียนปกติแต่ตอนเช็คชื่อลูกสาวตนเปิดไมค์ไม่ทันคุณครูจึงข้ามลูกสาวตนไปซึ่งตอนคุณครูโทรมาทีแรกได้ฟังน้ำเสียงของคุณครูก็ตกใจและสอบถามเราว่าใช่คุณแม่ของเด็กหญิงไม่เปิดเผยชื่อไหมบอกว่าน้องไม่เข้าเรียนตนจึงถามกลับว่าขณะที่คุณครูโทรมากำลังมีการสอนออนไลน์อยู่ไหมซึ่งปรากฏว่าตอนนั้นคุณครูกำลังสอนอยู่และพูดตอบกลับมาว่าตามให้เพื่อนรู้ว่าตามแล้วนะและทุกคนได้ยินหมดและเปิดลำโพงคุยกับตนตนจึงไม่เข้าใจว่าทำไมไม่โทรมาส่วนตัวตนคิดว่าเป็นการประจานเด็กในห้องเรียนเพราะไม่ได้มีแค่ลูกตนมีเด็กคนอื่นและตนที่กำลังพูดคุยอยู่กับคุณครูทุกคนก็ได้ยินว่าตนและคุณครูมีการตอบโต้กันด้วยน้ำเสียงที่รุนแรงตนมองว่าการตามงานตามเด็กเข้าเรียนเป็นเรื่องที่ดีแต่การตามของคุณครูผิดวิธีไปหน่อยโดยใช้คำพูดไม่เหมาะสมและว่าตนว่าอายที่ครูตามซึ่งตนมองว่าเป็นห่วงความรู้สึกของลูกมากกว่าตอนโทรมาครั้งแรกคิดว่าเป็นครูประจำชั้นแต่หลังจากสอบถามว่าปกติโทรมาคุยก็พูดดีแต่วันนี้ทำไมน้ำเสียงเกรียวกราดทางครูบอกว่าไม่เคยโทรหาตนและเพิ่งเคยโทรมาครั้งแรกและไม่ใช่ครูประจำชั้นเด็กและไม่สนใจด้วยว่าจะคิดอย่างไรครูมีหน้าที่โทรมาตามงานให้เด็กและเป็นครูสอนภาษาไทยปกติถ้าเป็นครูประจำชั้นจะคุยปกติและไม่โทรมากลางคันเวลาสอนจะโทรคุยส่วนตัวทางครูภาษาไทยก็พูดประชดต่อว่าคราวหลังจะไม่ตามแล้วจะได้ไม่ต้องเปลืองตังโทรและหาว่าตนอยากมีเรื่องกับคุณครูตนจึงอัดคลิปไว้และโทรหาลูกสาวลูกสาวร้องไห้หนักมากบอกว่าไม่ได้โกหกและเข้าเรียนจริงให้เพื่อนที่เข้าเรียนทุกคนเป็นพยานได้แต่กดพูดไม่ทันตอนครูขานชื่อ หลังจากนั้นตนจึงโทรหาครูประจำชั้นว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นและตนไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะลูกโดนประจานและครูประจำชั้นก็บอกว่าไม่เคยโทรกลางไลฟ์แบบนี้จะโทรคุยส่วนตัวตอนนี้อยากเตือนสติคุณครูให้เป็นกระแสสังคมว่าวิธีการที่พูดมันผิดสสชลิดากล่าวต่ออีกว่าตอนนี้มีกระแสเข้ามาต่อว่าตนหลายอย่างให้ดูต้นเหตุปลายทางให้ดีเพราะคุณครูตอนนี้ก็โทรมาขอโทษตนแล้วและคุยด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงและบอกว่าไม่ได้ตั้งใจและรู้สึกผิดอ้างว่าห่วงมากเกินไปแต่ลูกสาวก็ยังไม่กล้าเข้าเรียนเพราะกลัวอยู่แต่สภาพจิตใจลูกตอนนี้ก็ดีขึ้นตนก็แค่ออกมาปกป้องลูกตนก็ไม่ได้โกรธหรือเกลียดคุณครูแต่ถ้ามีการพูดคุยกันก่อนจะดีกว่าซึ่งตอนนี้มีกระแสโยงเกี่ยวกับเรื่องการเมืองอยากให้ทุกคนแยกแยะมีเพื่อนน้องที่ออกมาปกป้องน้องทางคอมเมนต์ก็มีผู้ใหญ่บางคนด่าเพื่อนน้องกลับมาท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ